สวัสดีค่ะทุกคนแม่จ๋าพาเพลินมาอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเช้านี้นะคะเราก็มีสามเณรนะคะมาบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งที่หน้าบ้านนะคะ ก็เราจะพาทุกคนมาทำบุญนะคะ ตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งกันค่ะทุกคน มาอนุโมทนาบุญสาธุด้วยกันนะคะ ก็เป็น วัดวัดแห่งหนึ่งนะคะที่แถวแถวบ้านของแม่จ๋านะคะ ชื่อวัดบางขอนเนาะก็เขาก็จะมีการ บวชสามเณรฤดูร้อนนะคะ แล้วก็ มาตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งกันนะคะ มาทำบุญร่วมกันจะอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเรามา พรมน้ำมนต์กันนะคะ มาค่ะทุกคน มาค่ะทุกคนมารดน้ำมนต์นะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ เป็นสิริมงคลแก่ตัวเองนะคะ แม่จ๋าขอให้ทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่จ๋าเนาะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ มีความเจริญในชีวิต อาชีพการงานและทุกๆสิ่งในชีวิตครอบครัวมีความสุขมากๆค่ะ ขออนุโมทนาบุญสาธุกับทุกๆคนด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่จ๋าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย